ค่ะ เพิ่นกำลังใหญ่เนาะค่ะ ใส่ปุ๋ยคอกไปเนาะค่ะ ว่าในรดน้ำ สวัสดีค่ะมื้อนี้เรามาพบกับช่องพุทธเกษตรHomdin Channel เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่งสวนผักเฮาตอนเช้าๆเนาะค่ะเนาะเอางัวน้องวัวน้องควายออกมาผูกตอนเช้า แล้วก็เฮาก็มารอสวนผักเฮาว่า ตอนเช้าๆนี่เพิ่นก็สดชื่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มาเบิ่งแปลงผักของเฮาค่ะ ค่ะ อันนี้คือผักกวางตุ้งของเฮาเนาะค่ะ เพิ่นกำลังใหญ่เนาะค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ ใส่ปุ๋ยคอกไปเนาะค่ะ มาในหดน้ำอยู่เนาะค่ะ เดี๋ยว สักพักอะสิหดน้ำเนาะค่ะเนาะเพิ่งใส่ปุ๋ยคอกไปนะคะเพิ่นกำลังงามเนาะค่ะ อ่าเฮาหว่านเป็น เบี้ยเนาะเล็กๆแล้วค่ะก็ถอนออกไปขายตอนเป็นเบี้ยเล็กๆเนาะค่ะเนาะ ทีนี้เฮาก็ มันเหลือบางๆเฮาก็ปล่อยให้มันเป็นต้นใหญ่เนาะค่ะนี่ค่ะมันกำลังสิใหญ่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็งามดีอยู่เนาะค่ะ นี่ก็ผักชีเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ ผักชีลาวเฮากำลังใจสิใหญ่ ค่ะ ก็ว่ายากพอสมควรเนาะเพื่อจะเพิ่นสิขึ้นเนาะค่ะ นี่ค่ะก็พอได้กินเนาะค่ะบ่ได้หว่านหลายเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ผักชีจีนเนาะจ้ะเนาะ พอได้กินแล้วบ่บ่ได้ซื้อเนาะจ้ะ นี่ก็มะเขือเทศเพิ่นกำลังออกดอกเนาะค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นกำลังจะออกดอก นี่ค่ะ บรรยากาศตอนเช้านี่ก็ แดดเลยเนาะค่ะเนาะ แดดก็สิเริ่มแห้งขึ้นเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะท้องฟ้าก็แจ่มใสสดใสแห้งค่ะ เริ่มร้อนแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็หอมแบงก็ลกออกไป ขายเหลือไว้กินเล็กน้อยเนาะค่ะ ต้นใหญ่เพิ่น ก็ขนาดต้นน้อยๆเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ นี่ก็หอมแบงใหม่เนาะค่ะ ผักกาดเขียวเนาะค่ะ กำลังเริ่มใหญ่นะสองตัวป่วนเนาะค่ะเนาะไปใส่กับไปนำก็เหยียบผักเหยียบหยังเนาะค่ะสองตัวป่วน หามก็บ่ได้เนาะค่ะ เขาแป้งผักกับมูลแป้งผักก็ได้ถึกถึกตีแล้วนั่นสิได้ถึกตีแล้วเบิ่งติละค่ะเหยียบแป้งผักป่าเบิดล่ะ เจ้ากาแฟดำเจ้าคือสิข้างแท้ ออกมาเดี๋ยวนี้เลย นะคะผักกาดหอมเนาะค่ะกำลังสิเริ่มใหญ่ ค่ะ มุนเบิดเนาะค่ะ แปลงผักของเฮาปลูกใหม่เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เริ่มเล่นใหญ่แล้วค่ะ นี่ก็เพิ่ง หว่านปุ๋ยคอกไปเนาะค่ะเดี๋ยวเฮาก็สิทำการรดเนาะค่ะ นี่ค่ะผักกำลังใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งแตงกว่าของยายเนาะจ้ะเนาะ ว่าเพิ่นออกหน่วยคือหยัง ค่ะ ค่ะไปกันเลยค่ะ มาพอกับบะเด หอมแบงค่ะหอมแบงที่ปลูกไว้ มันกำลังงามเนาะค่ะมันกำลังสีใหญ่เนาะค่ะ แล้วก็ ขนาดที่เรา แบ่งต้นเล็กๆเพิ่นออก ก็เหลือไว้ ห่างๆค่ะให้เพิ่นเป็นต้นใหญ่เนาะค่ะเนาะนี่มาหอแตงกวาของยายปลูกไว้ ก็เริ่มมีหน่วยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ หน่วยหลายอยู่ค่ะ พอสิได้เก็บกินเนาะค่ะเนาะ เหลือกินเท่ากับขายค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะกระดกอยู่ค่ะ กำลังแต่เริ่มออกหน่วยเนาะค่ะ นี่ค่ะ สองตัวป่วน เขาแป้งผ้ากำมุนเบิดเนาะค่ะ ไปใส่ไปด้วยเนาะจ้ะ มาเบิ่งบักมะละกอเนาะจ้ะมะละกอปลูกใหม่เนาะค่ะ หน่วยก็หลายอยู่ค่ะมะละกอปลูกใหม่ของเฮา ค่ะ ค่ะนี่ก็กล้วยด่างนี่เฮาปลูกใหม่ นี่ค่ะมันก็ แข็งแรงสมบูรณ์ดีเนาะค่ะต้นใหญ่แล้วเนาะค่ะเนาะ กล้วยด่างผ่านน้ำท่วมของเฮา ตอนนี้ก็ มะละกอปลูกใหม่เนาะค่ะตอนนี้ก็บ่ดกปานใดเริ่มมีลูกแล้วค่ะ นี่ค่ะ กล้วยหนักสวยๆเนาะค่ะเนาะกล้วยหมากปลูกใหม่ นี่ค่ะ ผ่านน้ำท่วมมาได้กะ แข็งแรงสมบูรณ์ดีเนาะจ้ะ นี่ก็ กอกน้ำแล้วจ้ะเนาะค่ะ ต้นนี้ก็สมบูรณ์ดีจ้ะ ปลูกใหม่คือกันเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะของแถวนี้มีแต่ปลูกของปลูกใหม่เนาะจ้ะเพราะว่าเขาดันดินขึ้นมาแล้วเขาก็ปลูกเนาะค่ะ นี่ค่ะเป็นมะละกอ ค่ะเป็น ชะอมค่ะเขาก็ปลูก สลับกันไปกับ อ่าต้นกล้วยแน่ต้น อ่ามะละกอค่ะ ปลูก สลับกันไป ก็พอได้เก็บกินเนาะค่ะเนาะค่ะ เอาสิมาเบิง เลาะมาเบิง ฟักทองยายปลูกใหม่เนาะค่ะ ฟักทองแน่แตงแน่เนาะค่ะเนาะ ยายแล้วปลูกไว้ นี่ค่ะ แตงกะ แตงกวาเนาะค่ะกะออกกะบ่ค่อยดีปานใดเนาะค่ะเนาะต้นเพิ่นบ่ค่อยอันนี้แต่ว่าฟักทองนี่สิต้นงามอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ต้นฟักทองค่ะ ฟักทองยายปลูกใหม่กำลังแตะ สีงามเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ก็ต้นเสาเนาะค่ะแต่แต่ว่าแดดดิเปรี้ยงเลยค่ะเนาะนี่ค่ะ ปลูกไว้แน่ อ่า ที่ว่างเป็นหน้าข้างล่าง อ่าของสวนเฮานี่เนาะจ้ะ ที่ว่าน้ำเพิ่นท่วมนะคะปลูกเขาก็บ่ค่อยได้กินนะคะในนี้ค่ะเพราะว่ามีต้นไม้เพิ่นหลายเนาะค่ะ แล้วก็ที่วางไว้เพื่อได้ปลูกฟักทองปลูกของกินเนาะค่ะเนาะยามหน้าแล้งๆจังซี่เนาะจ้ะ อาจจะปลูกต้นไม้ใหญ่ไว้ก็คือสิบ่ได้ปลูกของผงนี่กินเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เหลือที่วางไว้แต่ปลูก ของกินของอยากแน่เนาะจ้ะ นี่ค่ะ นี่คือต้นพริกไทยเนาะจ้ะ นี่ค่ะ ต้นพริกไทย เพิ่นกะ แข็งแรงดี เพิ่นมีหน่วยเนาะค่ะเนาะพริกไทยของเฮา เพิ่นก็งามเนาะ เพิ่นกำลังเริ่มงามเนาะค่ะพริกไทยนี่ค่ะ นี่ค่ะหน่วยของเพิ่น นี่จ้ะ เพิ่นเริ่มมีหน่วยแล้ว เนาะค่ะเนาะ ค่ะเราก็มาเบิ่งอีก ที่วางอีกฝั่งหนึ่งของสวนเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะที่วางเล็กๆหน่อยๆค่ะยายเขาก็ ลง แตงแหน่ฟักทองแหน่ค่ะ เอาไว้กินจังค่ะเนาะ ค่ะ นี่ก็ คือกล้วยของเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ อู้ดอกผักบุ้งคืองามแท้ นี่ค่ะเพิ่นกำลังออกค่ะอันนี้ปลูกที่หลังเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ กำลังออก กำลังเริ่มออกเนาะค่ะเนาะฝั่งนี้เนาะจ้ะเนาะโอ้ดอกผักบุ้งสวยเนาะค่ะเนาะ ดอกผักบุ้ง ผักบุ้งเพิ่นออกดอก นี่ค่ะ ก็เลาะมาเรื่อยๆเนาะค่ะในสวนเฮานี่ค่ะ บอกฝรั่งยายก็เก็บออกไปหลายรอบแล้วเนาะค่ะเนาะที่ยายเพิ่นมัดไว้ค่ะ ค่ะฝรั่งกิมจูเพิ่นค่ะ นี่ค่ะ กล้วยปลูกไม้ผ่านน้ำท่วมมาเนาะจ้ะ ค่ะ กะเฮากะเปิดน้ำฮดเพิ่น เพราะเพิ่นมักน้ำเนาะค่ะเนาะกล้วย น้ำเนาะจ้ะ เฮาก็เปิดสปีกเกอร์ให้เพิ่น ได้ชุ่มฉ่ำเนาะค่ะเนาะ ค่ะนี่ค่ะ เพิ่นก็ออกลูกออกเจริญเติบโตดีเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะประมาณนี้จ้ะ เราเอามาเรื่อยๆมาเบิง บักม่วงที่เพิ่นดอกที่เคย ให้เบิง อ่าหัวที่แล้วเนาะค่ะเนาะ ว่าเพิ่นสิจับบ่บักม่วง ว่าเพิ่นสิติดลูกบ่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ เพิ่นก็บ่ค่อยติดลูกปานใดเนาะค่ะเนาะบักม่วง ม่วงขมิ้นเนาะจ้ะ ติดเล็กๆหน่อยๆค่ะ เอ้ยปีนี้ก็แปลกอยู่เนาะค่ะ ต้นม่วงก็บ่ค่อยออกดอกปานใดเนาะค่ะแล้วก็สองปวน สองปวนก็แล่นตามไปใส่ก็ตามเนาะค่ะ เขาเป้งผักกะมุนไปบันไดกะมุน นี่ค่ะนี่ก็กอกน้ำเนาะค่ะ เพิ่นกำลังดอกเนาะจ้ะเนาะ ดอกต่อไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ นี่ค่ะอันที่เพิ่นเป็นหน่วยแล้วก็มีเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ เพิ่นเป็นลูกแล้วก็มีค่ะ ต้นนี้เพิ่น หมากดีเนาะจ้ะเนาะเพิ่นติดลูกดีเนาะค่ะ ประกอบน้ำเนาะจ้ะ ต้นม่วงก็แตกแต่ใบอ่อนเนาะค่ะเนาะ อันนั้นคือ เขียวเสวยเนาะจ้ะเนาะ แตกแต่ใบอ่อนแต่บ่ออก บ่ออกช่อเนาะจ้ะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะจ้ะ แล้วก็สิมาทะเลาะกันเป็นหยังนี่สองตัวนี่ไปบ่ได้ก็ทะเลาะกันบรรหันเนาะค่ะเนาะ นี่ สองปวนนี่ไปบันไดก็ทะเลาะกันหยอกกัน ห้องมุนมัด เลาะมาเรื่อยๆนะจ๊ะ นี่ก็ บักม่วง มะม่วง มันขุนสีเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ เพิ่นกระดอกหลายอยู่เนาะค่ะเดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันว่าเพิ่นสิติดหน่วยบ่เนาะค่ะ นี่ค่ะมันขุนสี ดอกก็ถือว่าหลายอยู่ค่ะ เพราะว่า ส่วนมากแล้วบ่ค่อยมีดอกเนาะค่ะเนาะ ส่วนนี้เขาก็มีดอกแต่ว่าถ้าก็มารอลุ้นกันเราบ่สิติดหน่วยบ่เนาะจ้ะนั่นก็ต้นนั้นเพิ่นก็ ดอกเพิ่นกำลังแต่ออกแต่ว่าช่อเพิ่นก็บ่ค่อยยาวปานใดต้นนั้นเนาะค่ะ นี่ต้นนี้เพิ่นก็มีช่อยาวแน่ก็จะมารอลุ้นกัน ว่าเพิ่นสิติดแถวบ่ติดลูกให้เฮาบ่เนาะค่ะ ค่ะ คือขนุน ขนุน ยายตัดไว้เนาะจ้ะเนาะน้ำท่านเอากลับบ้าน ขนุนกับหน่วยกะประมาณนี้นะคะเนาะเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเขาเขาก็หน่วยก็บ่ค่อยงามปานใดแต่ว่าเนื้อข้างในเพิ่นสิสวยเนาะจ้ะเนาะ ค่ะธรรมชาติค่ะ ปลอดสารเนาะค่ะ ค่ะ รวมๆแล้ว ผลไม้สวนเฮาปีนี้ก็ บ่ค่อย ผลผลิตก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะค่ะเนาะบ่ค่อย อันนี้ปานใดก็ผลพวงมาจากเพิ่นแห้งแล้งเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็ อันนี้โซดีก็เป็น บักม่วงมะม่วง น้ำดอกไม้เนาะจ้ะ ค่ะ เพิ่นก็บ่มีดอกค่ะ เพิ่นก็มีแตกแต่ใบอ่อนไปเรื่อยๆเนาะจ้ะนี่ น้ำในหล่องของเฮากะ ลดหลายเนาะค่ะเนาะลดแห้ง ค่ะ นี่ค่ะ ส่วนขนุนเฮากะเป็นหน่วยแต่หน่วยเพิ่นบ่ค่อยสวยงามปานใดค่ะหน่วยเพิ่นบ่ค่อยสมบูรณ์เนาะค่ะ นี่ค่ะขนุนเฮา ค่ะปกติเพิ่นสิหน่วยหลายหลายๆเนาะค่ะขนุน หน่วยเพิ่นก็ทุกอย่างเนาะค่ะผลไม้ในสวนเพิ่นก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะจ้ะ อันนี้ก็พริกขี้หนูเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็ ขึ้นทั่วไปในสวนเฮาล่ะค่ะเฮาก็ รดน้ำรดหยังเพิ่นก็ได้เก็บกินไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะพริกขี้หนู จ้ะ บรรยากาศก็สิแห้งแล้งไปเรื่อยเนาะจ้ะในสองสองเกอสองปวนกับปวนไปเรื่อย สิลงไปเห็นแมงตับเต่าในน้ำสิลงไป เล่นในเขาค่ะ ค่ะก็เฮาก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะคะเนาะเดี๋ยวเฮาก็สิไป อ่าทำความสะอาดสวนค่ะกวาดใบไม้ใบหยางออกเพิ่นหกแน่เนาะค่ะเนาะใบไม้เพิ่นโลนจ้ะ กะ เฮาขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ค่ะก่อนจบคลิปเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะให้ช่องของเฮาค่ะ เกษตรHomdin Channel ค่ะเป็นกำลังใจให้เฮาในคลิปใหม่ต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ